สวัสดีครับ อยู่กับช่องชายบ้านนาครับ ตอนนี้เราถ่ายทำ เจ้าของช่องเขาเลยครับเขาขับแมคโคร <laughs> นี่ครับเขาบอกว่าเขาไม่กล้าลงโคลนนะ เพราะว่า อ่าตัวเดินไม่ค่อยดีครับไป ตามไปครับตอนนี้เราก็ลงด้านล่างเลย ลงด้านล่างได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของชายบ้านนาเขาครับ ว่า จะทำได้อย่างที่ เขาพูดไว้หรือเปล่า <laughs> แล้วบางคนที่ว่าชายบ้านนาทำไม่เป็นนะ ก็ต้องดูคลิปนี้ด้วยครับ อันนี้แค่ซึบซึบ เขาเริ่มปฏิบัติการแล้วครับ กับ Volvo ครับ อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี ฝีมือเขา ประมาณนี้ครับ ขับแบบธรรมดาครับนิ่มๆ ไปเรื่อยๆครับดันโคลนเข้าไปครับ อันนี้บีบน้ำครับ <laughs> ให้น้ำลงไปด้านล่างเพื่อจะได้ เพื่อจะทำการสูบ โคลนค่อนข้างจะลึกครับ เฮ้ยปุงกี้ฉีกเด้อหรือพี่ เพราะว่า เชื่อมเชื่อมมาไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ งัดต่อไม่ค่อยได้ครับดินได้อย่างเดียว เพราะว่าเคยเชื่อมมาแล้วครับแต่ว่าเขาไม่ได้ดาม ช่างบอกว่ารับประกันได้แต่ว่าคนขับไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ <laughs> กลัว กลัวจะเสียเวลา ถ้าเสียเวลาก็คืองานก็ไม่เดินครับตอนนี้ก็ ทางช่างเขามาวัดให้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ ทำการขุด ข้างๆลงมาก่อนครับ เพื่อจะบีบโคลนลงไป แล้วก็เอาดิน เอ่อ เอาดินแข็งครับขึ้นมา ด้านบน เพื่อจะ อ่า เขาเรียกอะไรนะทำคันครับ แต่ความลึก เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> แต่ชายบ้านนารู้ครับอันนี้เราถ่ายคลิปให้ชายบ้านนานะ อากาศร้อนมาก แอร์เย็นฉ่ำครับเย็นถึงไข่เลยแหละ พูดถึงเขาก็ชำนาญการเหมือนกันนะ ในการทำในการขับ แมคโครครับ แต่ว่าทำไมคนชอบ ใส่ร้าย ชายบ้านนา <laughs> แต่อันนี้เขาเอาจริงแล้วครับ เอาจริงก็คือจะไม่ให้ใครมาดูถูกอีกแล้ว ดูฝีมือแล้วกัน คอยติดตามแล้วกันว่าเขาจะทำได้ ขนาดไหนโอ้ดูโคลนครับ ไม่มีปลานะ โคลนเยอะมากครับลึกประมาณห้าสิบเซน เขาบอกว่าเขาไม่ยอมลงแล้ว <laughs> ถ้าแกบอกว่าไม่ต้องลงหรอกคืออยู่ด้านบนนี่แหละ แล้วก็ทำการ เอาดินไล่โคลนออกไปก่อน อันนี้คือที่เขาขุดนี่เป็นแนว เอ่อ เพราะว่าแนว ที่จะ slope ก้นมันจะอยู่ฝั่งนี้สระจริงๆอยู่ที่อยู่กับเทคฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวคอยดูครับ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละ อู้ปลา ปลาเยอะเหมือนกันนี่นี่ เป็นบริษัทสีฟ้าค้าวัสดุครับรับ ทำงานนี้ครับ แล้วก็ คน control ก็เป็นชายบ้านนาครับ เขาจะอยู่ต่อจนสระลูกนี้จะเสร็จหรือหรือเปล่าเรายังไม่แน่ใจ ยังไม่รู้ เพราะว่าเราได้เดาใจเขาไม่ถูก <laughs> ถ้าเขาถูกกดดันเยอะๆเขาก็ไม่อยู่ครับ เขาบอกมา ถ้าไม่มีใครมากดดันก็คือ เขาจะอยู่จนสระเป็นรูปเป็นร่างครับ อันนี้สูตรไหนเราไม่รู้ครับ รู้อย่างเดียวว่าเขากำลัง อ่าไล่โคลนอยู่ อันนี้น่าจะเอาดินออก เพราะว่าความลึกยังไม่ได้ครับ ความลึก เอาต้องเอาดินออกประมาณ เมตรหนึ่งแหละหรือว่าเมตรห้าสิบเซน ประมาณนี้นะ แต่เขาทำยังไงเราไม่รู้เพราะเราไม่เคยเห็นชายบ้านนาขุดสระหลวง อันนี้น่าจะเป็น แต่เราไม่เคยเห็นจริงๆ เขาน่าจะมีประสบการณ์มากกว่านี้นะแต่เราเห็นแค่ ผิวเผิน เห็นแค่โอ้สมชายขับรถไม่เป็นหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ต้องดูคลิปหกล้อดำกรีนครับถึงจะรู้ครับเพราะเราจะติดตามคนนี้ <laughs> จนกว่าสระลูกนี้จะ เป็นรูปเป็นร่างครับ อย่าให้เขาว่าได้เด้อชายบ้านนา สู้ๆ กับ Volvo ครับ คันนี้เสียตินก็พาไปเอามา สมชายลงไป เปิดน้ำครับ น้ำก็เข้า ตัวเดิน <laughs> ไอ้โคลนโคลนไม่ใช่น้ำโคลน ก็ทำการ ซ่อมเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ไม่กล้าลงไปแล้วครับตาแก่บอกว่าอย่าอย่าเพิ่งลงไป เดี๋ยวจะมีรถคันอีกคันมาช่วยให้เขาลง เราอยู่ด้านบนอย่างเดียวพอ ประมาณนี้ครับ <laughs> จัดไปลูกพี่ อย่าให้เขาว่าได้ อันนี้แหละครับเราถ่ายทำให้ชายบ้านนาครับ เพราะว่าเขาอยากดูฝีมือของเขาในช่องของเขาได้ให้ อ่าหกล้อดำกรีนครับเป็นคนถ่ายทำแล้วก็ทำการ อ่าพากสด <laughs> พากสดให้ พากสดๆเลยนะ ไม่ได้โม้ เขาเปิดคลิปดูเขารู้เลยว่าเสียงใครครับเพราะว่าเสียงเราจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ไม่เป็นเสียงไม่ใช่เสียงชายบ้านนาแน่นอนครับ ดูดู เฮ้เห็นไหม ใครว่าชายบ้านนาขับรถไม่เป็นไหม ขอขอถามหน่อย อ่าดูแนวเลยครับ อ่าพอแล้ว อ่า อ่าเดี๋ยวน้ำมันมันหมดครับอันนี้อ่าช่องชายบ้านนาครับฝากติดตาม ช่องชายบ้านนาด้วย
กี่นาทีกี่นาที
มันสิบนาทีแล้วดิ
เออพอแล้วไง
พอแล้วเปล่า
ต่อไปสิบนาที
อ๋อก็ฝากติดตามฝาก ปักตะไคร้โอ้ยไม่ใช่ subscribe เยอะๆเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาเนี่ยด้วย นี่ครับชายบ้านนานะ
stop ยัง